สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนล วันนี้จะมาทำผัดสุกี้ ผัดสุกี้หมูนะเจ้า ก็มีผักกาดขาว ผักบุ้งยอดงามๆเลยนะเจ้า นี่เก็บมาจากแปลงผักหลังบ้านที่ป้านอมได้ปลูกไว้เนาะ มีต้นหอมแล้วก็ผักขึ้นฉ่าย ผักทุกอย่างได้ล้างทำความสะอาดแล้วนะเจ้า ก็มีวุ้นเส้น ป้าได้ใช้วุ้นเส้นแบบแห้งนะเจ้า แล้วเอามาแช่น้ำไว้เนาะ หมูก็หั่นเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ นี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จนะเจ้า ใช้ยี่ห้ออันใดก็ได้นะเจ้า ป้าใช้ขวดนี้นะเจ้า บ่ได้โฆษณาเน้อ เพราะที่บ้านกินแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็กระเทียมสับเจ้า ป้าจะหมักหมูก่อนนะเจ้า ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะเจ้า เราจะหมักบ่เมินเนาะ อ่า ผสมแล้วคนแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปผัดละเจ้า หมักแบบนี้จะทำให้หมูนุ่มเจ้า อ่า ได้ประมาณนี้เนาะ ไข่ไก่ที่ป้านอมเตรียมไว้สองฟองไปไหนเนาะ อ๋อ อยู่ตรงนี้เอง เกือบบ่ได้ใส่ไข่แล้วเนาะ ไปลงมือทำกันเลยเจ้า เปิดไฟตั้งกระทะแล้วก็เทน้ำมันสำหรับผัดลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ พอกระเทียมเหลืองหอมแล้วก็หมูลงไปเลยนะเจ้า เอาไข่ลงไปเลยเจ้า ผักกาดขาวลงไปเลยเจ้า ผักบุ้ง เติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยเจ้า แล้วก็เอาวุ้นเส้นลงไปเลยเนาะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ ตามด้วยต้นหอม ผักขึ้นฉ่าย ใส่ลงไปเลยเจ้า ผัดจนแห้งเลยเนาะ ปิดไฟ ไปตักเสิร์ฟกันเลยเจ้า นี่ก็ได้ผัดสุกี้หมูที่แสนอร่อยแล้วนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้านอมด้วยนะเจ้า แล้วปะกันใหม่ สวัสดีเจ้า